มีความสุขกันทุกคน อันนี้อากาศแจ่ม ฝนฟ้าก็คงจะใกล้จะเข้ามาแล้วนะ ดูดีๆนะพระเราชีเราพิจารณาปฏิสังขายโย ทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่รู้กายรู้ใจ ใจปกติใจสงบ อะไรคือสติอะไรคือปัญญา ไม่ใช่ว่าปล่อยละเลยปล่อยเลยตามเลย ตื่นขึ้นมาใจปกติใจเกิดความอยากใจปรุงแต่ง เรารู้จักดูแลควบคุม เห็นการแยกการคลายตามดูรู้เหตุรู้ผล ตั้งแต่แรกว่า ทำไมใจถึงเกิดทำไมความคิดถึงมาปรุงแต่งใจ รู้จักควบคุมกายวาจา แล้วก็ใจ จนกว่าใจจะคลายออกได้นั่นแหละ วันนี้ได้กี่วันแล้วที่ ทางสระบุรีพากันมาทางหลวงปู่ วันได้กี่วัน ได้สามวันแล้ว แป๊บเดียวเนาะ พากัน ดูแล พึ่งตัวเราบอกตัวเราให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นทุกเรื่อง มีอะไรเราก็ช่วยกัน อย่าไปกังวลอะไร เรามาสร้างอานิสงส์สร้างบุญบารมีร่วมกัน ญาติโยมก็พากันไปปลูกต้นกระดุมทอง ทั้งชีทั้งโยมก็ได้เยอะ ช่วยกันปลูกเพื่อที่จะยึดหน้าดินที่ของไอ้ ที่จะสร้างมหาเจดีย์ใหญ่ คนโน้นมาคนนี้มาช่วยกันเดี๋ยวก็เสร็จ ใกล้จะผ่าน ความลำบากแล้วแหละความลำบากก็อุปสรรคก็คือฝนนั่นแหละ ถ้าฝนฟ้าเข้ามา งาน หลักๆก็ใกล้จะเสร็จผ่านอุปสรรคไปได้ก็เรื่องการเทปูนเทอะไรต่างๆพวกเราก็ช่วยกันทั้งพระทั้งโยมทั้งชี ก็ขอขอบคุณมากๆเรามาสร้างอานิสงส์ สร้างบารมีกันอย่าไปเกียจคร้านอย่าไปงอมืองอเท้ายิ่งพระเราพยายามสร้างความรับผิดชอบสร้างความขยันหมั่นเพียร เอาการเอางานเป็นการปฏิบัติทำงานไปด้วยหัดสังเกตใจไปด้วย ของใจความคิดอารมณ์ซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรม คำสอนของพระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องอะไรเราต้องพยายามศึกษาให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเรา ท่านก็สอนเรื่องชีวิตสอนเรื่องการดำเนินชีวิต ว่าใจที่ปราศจากกิเลสเป็นอย่างไรใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไรใจที่คลายจากความคิดเป็นอย่างไร ตรงนี้เราไม่เห็น ส่วนมากมันรวมกันไปแล้วคิดก็รู้ทำก็รู้พอกำลังสติมีไม่เพียงพอ มันก็ยากอยู่ถ้าบุคคลไม่มีความเพียร ที่ถูกต้องคือการเจริญสติเข้าไป ให้รู้ให้เห็น มันจะถูกต้องอยู่ระดับของสมมุติคือความรับผิดชอบผิดถูกชั่วดี ฝักใฝ่ในบุญในกุศลเป็นสัมมาทิฏฐิอยู่ในระดับของสมมุติ แต่ในหลักธรรมของพระพุทธองค์ต้อง รู้ว่าใจต้องคลายออกจากขันธ์ห้าดับความเกิด ละกิเลสไม่ต้องกลับมาเกิดกันพวกเราก็ละกันอยู่ ถ้าไม่ละก็คงจะไม่ได้มาวัด ละภาระวางภาระหน้าที่การงานทางบ้าน เข้ามาถึงวัด ต่อไปข้างหน้าก็ค่อยสังเกตค่อยวิเคราะห์ไปเรื่อยๆกิเลสหยาบกิเลสละเอียด เดี๋ยวก็ถึงจุดหมาย ไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็ว ไม่ถึงไอ้วันนี้ก็พรุ่งนี้เดือนหน้าปีหน้าไม่ถึงจริงๆมันธาตุขันธ์แตกดับมันจะไปต่อเอาภพหน้านู่นตราบใดที่ใจยังเกิดอยู่ เพราะความจริงของชีวิตมีอยู่ ดูดีๆทุกเรื่องการขบการฉันก็เหมือนกันใจมันเกิดความอยากเราก็รู้จักดับ เพียงแค่ความอยากอยากในอาหารอยากในรูปในรสในกลิ่นในเสียงอยากกับไม่อยาก เราต้องวิเคราะห์พิจารณาวันพรุ่งนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เจ้าคน ที่สิบเจ็ดวันพุธหรือวันศุกร์เนาะ พี่น้องชาวบ้านสำราญเราชาวบ้านเพียฟานเรา ก็ขอเชิญออกมา ประมาณสักสามโมงเด้อชวนพี่ชวนน้องออกมารับฝายด้วยกันเขาจะมา ส่งมอบฝายที่ ลำรางลำคลองใหญ่ ทางกรม กรมน้ำ ก็สำเร็จลุล่วงลงไปช่วยกันทั้งพระทั้งโยมทั้งชี ก็จะสำเร็จลุล่วงลงไปก็หลายเดือนเจ็ดแปดเดือน เห็นว่าจะส่งมอบกัน ก็ชวนพี่ชวนน้อง วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้วันศุกร์ มาเด้อผู้เฒ่าชวนพี่ชวนน้องมาเด้อ มาหลายๆเท่าใดทั้งดี มา ประมาณสามโมงกว่า ประมาณสามโมงกว่าๆไปร่วมกันไปร่วมกัน ว่าเขาจะรับมอบทางกรมเขาจะมารับมอบฝายให้ ให้กับชาวบ้าน นำลานเพียฟานของเรา ต่อไปในวันข้างหน้าก็คงจะไม่ได้ลำบากเรื่อง น้ำเท่าไหร่ ทาง ฝายก็สำเร็จแข็งแรงดี ทาง เรื่องที่ท่ากระเหลือง อันนั้นก็ เลิกการออกโฉนด ยกเลิกการออกโฉนดทางการเขาก็จะมาปักเป็นที่สาธารณะ เพราะว่า ผู้ว่า เจ้าหน้าที่จังหวัดใหญ่ท่านรู้เรื่องทราบเรื่องท่านก็สืบสาวราวเรื่องไปถึงร้อยปีนั่นแหละ เป็นยังไงมายังไง ท่านก็เลยให้ยกเลิก แต่ก่อนก็มีตั้งแต่จะขวางหมู่ขวางคณะ ประตูน้ำทางน้ำก็จะไม่ให้เข้าปิดกั้นไว้หมด ก็ เป็นอานิสงส์ของ ส่วนรวมก็กลับมาคืนมาเป็นของส่วนรวมเหมือนเดิม ก็เป็นอานิสงส์ของชาวบ้านตำบลของเรา กว่าจะ กลับคืนมาได้ก็ ต่อสู้กันอยู่นานเป็นสิบยี่สิบปี ทางการ ก็มาเอาเรื่องไปดูไปวิเคราะห์พิจารณาแล้วก็สืบสาวเราเรื่องลงไปหาร้อยปี ที่ตรงนี้เป็นยังไงมายังไง ก็เลยได้กลับคืนสู่สภาพเดิม แต่ก่อนแม้แต่น้ำทางน้ำก็จะไม่ให้มี ทั้งที่เป็นที่สาธารณะ <coughs> ก็ได้ทำสำเร็จลุล่วงลงไปด้วยดี ไม่ได้ลำบาก ถ้าน้ำหมดก็ น้ำฝั่งตะวันออกทางคลองน้ำ ก็สูบมาใส่ แต่เวลานี้น้ำแล้งแล้งกันไปทั่ว ลำบากอยู่ รอน้ำฝนรอน้ำเทวดาจะหยดลงมาให้ ไม่นานไม่เกินภายในก่อนเข้าพรรษาหรืออยู่ในพรรษาก็คงจะเต็มบ่อเพราะว่าได้ฝายทดเอาไว้กั้นเอาไว้ อย่าลืมพวกนี้มาร่วมกันไปร่วมไปรวมกัน อนุโมทนาสาธุ ไปรับ ชื่นชมกับทางกรมน้ำ ก็จะทางการมารับมอบให้ ให้กับทุกคน ก็ชวนกันมาประมาณสักสามโมง สามโมง มาทานข้าวที่วัด มารับประทานข้าวปลาอาหารที่โรงทานกัน พี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่ก็ชวนกันมาลูกเด็กเล็กแดงก็ชวนกันมาด้วย ชวนกันมาร่วมกันงานยากไงก็ให้หยุดไว้ก่อน เขาจะได้ ทางกรมก็จะได้มา รับมอบแล้วก็เก็บภาพเก็บอะไรต่างๆไว้เป็น ในทางราชการของเขา ปีหน้าก็คงจะสวยงาม โรงทานก็คงใกล้จะเรียบร้อย ปีหน้าก็จะได้เริ่มเปิดโรงทานทางมหาเจดีย์ตลอด ตอนนี้ทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ฝนฟ้าก็ มา ทำได้ในส่วนที่ทำได้ ค่อยเก็บค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวก็เสร็จไม่เสร็จวันนี้ก็พรุ่งนี้ เดือนหน้าปีหน้า แรงบุญรองแรงบุญแรงเทวดาเยอะแยะมากมาย มาช่วยกันทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ ข่าวทราบข่าวหลวงพ่อก็จะพาดำเนินให้เป็นกองบุญใหญ่ ข้างหน้าฝากเอาไว้ในแผ่นดินฝากเอาไว้ในใจของทุกคน พวกเราจากไปรุ่นหลังก็มาสานต่อ ไม่ได้ลำบากจุดเทียนเอาไว้เล่มเดียวใน คนอื่นมาจุดสว่างไสวไม่จบไม่สิ้น ไม่ใช่สมบัติของใครสมบัติของส่วนกลางของส่วนรวม พวกเรามีโอกาสมากเท่านั้นเอง มีโอกาสมีอานิสงส์มีบุญมากในธรรมฝากเอาไว้หลวงพ่อก็ขอขอบคุณทุกคน ญาติโยมท่านใดปรารถนาที่อยากจะมาร่วมก็มาร่วมได้ตลอดเวลา สักหน่อยก็เจาะดินตรวจเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นเรื่องของเสาเข็ม ได้ลงเสาเข็มหลังจากกฐินเสร็จ ก็จะได้เป็นเรื่องของ ตัวอาคารขึ้นไปเรื่อยๆ พระเราก็ช่วยกันชีเราก็ช่วยกัน ลูกเด็กเล็กแดงก็มาช่วยกันมีความสุขกันทุกคน โอกาสเปิดให้กับทุกคนเราก็ต้องพิจารณาตัวเราด้วยแก้ไขตัวเราด้วย ไม่ใช่ว่า จะมีตั้งแต่ความเกียจคร้านเอาแต่ความเกียจคร้านเข้าครอบงำส่วนตัวส่วนรวม ส่วนกลางรู้จักประหยัดมัธยัสถ์รู้จักพิจารณาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จะได้มีความสุขในเรื่องครัวก็เหมือนกัน มีอะไรเราก็ช่วยกันดูแล รับประทานข้าวปลาอาหารแล้วก็เก็บไปล้างทำความสะอาด ยิ่งครัวในยิ่งหนัก ทำให้กับทุกคนได้อยู่ได้กินมีความสุขพืชผักก็เหมือนกันก็จะได้มาแต่ละต้นแต่ละชิ้น ก็อย่าไปทิ้งละเกะละกะ รู้จักเก็บรู้จักรักษารู้จักเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ แต่ก่อนก็ไม่ได้ลำบากคนเยอะขึ้นก็ภาระก็มากขึ้นเรามาเปลี่ยนภาระเป็นหน้าที่ อย่าไปเกี่ยงงอนซึ่งกันและกัน ใครมีหน้าที่อย่างไรก็ช่วยกันทุกคนก็ปรารถนาในทางที่ดี ทุกคนก็ปรารถนาหาทางความสุขหาความดับทุกข์ไม่ใช่เห็นแก่ตัวแก่ มีตั้งแต่ความเกียจคร้านเขาครอบงำใช้การไม่ได้ ก็จะมีได้แต่ละชิ้นแต่ละอันนี้ลำบากมากทีเดียว ก็จะได้มีให้ทุกคนได้อยู่ดีมีความสุข ทั้งทางด้านรูปธรรมทั้งทางด้านนามธรรม ก็ช่วยชี้แนะกันไป ตรงประหยัดมัธยัสถ์ ฟืนไฟก็เหมือนกันเครื่องใช้ไม้สอยก็เหมือนกัน อย่าไปใช้ละเกะละกะ จัดระบบระเบียบ ถ้าคนเราไม่มีความเป็นระเบียบกับตัวเราเราแล้วไม่มีใครจะสอนให้เราได้หรอกนอกจากตัวเรา หนักตัวเองหนักคนอื่นหนักสถานที่ ถ้าไม่รู้จักแก้ไขตัวเอง เราก็ต้องพยายามเอาเรามาฝึกมาศึกษาเอาตั้งแต่อัตตาข้อห้ามหันกันเขาใช้กันไม่ได้ อยู่กันคนละทิศละที่ละทางเข้ามาในที่นี้ นี่ก็เพื่อที่จะมาศึกษาตัวเรา ไม่ใช่ว่ามา มานะเข้าห้ามหันกันอย่างนั้นมีตั้งแต่ปัญญาของคนโง่เท่านั้น แทนที่เราจะขัดจะเกาจะละสร้างความขยันหมั่นเพียรสร้างความรับผิดชอบสร้างความเสียสละ ให้จิตวิญญาณของเราได้อยู่ดีมีความสุขทั้งกายทั้งใจ อ่ะตั้งใจรับพรกัน อ่ะขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทางลมหายใจของเราให้ชัดเจน เพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเราก็ขาดการทำความเพียรมากทั้งที่ใจเป็นบุญใจปรารถนาอยากรู้ธรรมอยากเห็นธรรมการเกิดของใจนั่นแหละเขาปิดกั้นตัวเขาเอาไว้อย่างละเอียดเลยทีเดียว เราต้องมาสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยง อย่างเช่นการหายใจเข้าออกมีความรู้สึกความรู้สึกนั่นแหละเรียกว่าสติ พยายามให้ต่อเนื่อง ถ้าไม่ต่อเนื่องแล้วก็ยากที่จะรู้เท่าทันใจเพียงแค่การเจริญสติให้ต่อเนื่องก็ยาก ยากก็ต้องทำลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสักสองสามเที่ยว กายของเราก็สบายขึ้นเยอะ จิตใจของเราก็สงบตั้งมั่นขึ้น สัมผัสของลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราก็ชัดเจน ถ้าความรู้สึกพลั้งเผลอเริ่มใหม่ความรู้สึกพลั้งเผลอเริ่มใหม่ จนกว่าจะต่อเนื่อง จนกว่าจะรู้เท่าทันใจรู้ลักษณะของใจ ควบคุมใจอบรมใจและก็สังเกตใจกับอาการของใจแยกออกจากกันคลายออกจากกันได้ นั่นแหละถึงจะเข้าใจคำสอนของพระพุทธองค์มองเห็นหนทาง ว่าการเดินปัญญาการแยกรูปแยกนามการละกิเลสหยาบละกิเลสละเอียดได้เท่าไหร่ เราต้องให้เห็นจุดปล่อยจุดวางเสียก่อนทั้งที่ใจเป็นบุญนี่แหละ เขาต้องพยายามเอาได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามทำทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย ว่าขณะนี้ใจของเราปกติใจของเราสงบทิฏฐิมานะความเห็น คำว่าความเห็นถูกความเห็นผิด ถ้าใจคลายออกจากความคิดเขาเรียกว่าความเห็นถูก หรือว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกใน ข้อแรกในอริยมรรคในองค์แปดในการเดินทางเดินทางด้านสติเดินทางด้านปัญญา เดินทางกายเนื้อเราก็รู้จักวิเคราะห์พิจารณา ไม่นานไม่เหลือวิสัยโลกตราบใดที่เรายังฝักใฝ่อยู่ ทั้งภายนอกภายในทั้งโลกทั้งธรรมทั้งโลกธรรมแปดท่านธรรมโมบอกว่าให้รอบรู้ในกองสังขารให้รอบรู้ในดวงวิญญาณให้รอบรู้ในชีวิตให้รอบรู้ในโลกธรรม ไม่ให้ใจของเราเข้าไปหลงเข้าไปยึด อยู่บริหารด้วยสติบริหารด้วยปัญญาล้วนๆจนกว่าธาตุขันธ์จะแตกจะดับมองเห็นหนทางเดินว่าจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกันก็ต้องพยายาม วันพรุ่งนี้ก็มีหลายเรื่อง ทาง เทศบาลตำบลสำราญ ที่จะมารับรถขยะก็พรุ่งนี้รถขยะก็เสร็จ ก็เสร็จพอดีที่เราได้มอบได้ จัดจ้างจัดซื้อ รถขยะให้กับทางเทศบาลประมาณหนึ่งคัน พรุ่งนี้ก็เห็นว่าเสร็จจะมารับมอบกันก็พอดี เมื่อชาวบ้านของเราตำบลของเราก็มารับมอบรถขนขยะในเขตเทศบาลตำบลของเรา หลังจากนั้นก็จะได้ไป รับมอบเรื่องฝายด้วยกันพร้อมเพรียงกัน จะได้มีความสุขเทศบาลก็จะได้ มีรถเก็บขยะไม่ให้ตำบลของเรา สกปรก มีรถคอยเก็บขยะให้กับทุกคน ก็เกิดจากการในสงแรงบุญของทุกคนที่หล่อล้อมรวมกันได้รับความอนุเคราะห์ จากคุณหมอสมยศกับคุณโยมจุรีพรหรือคุณโยมจูน ที่กรุงเทพท่านก็เคยมาอยู่กับหลวงพ่อมาตั้งนาน หลวงพ่อก็เลยบอกว่ารถเทศบาลของเรานี่ไม่มี ขอเอารถขยะให้สักคันหน่อยท่านก็โอนตังมาให้ สองล้านห้า ช่วยลดขยะเทศบาลตำบลของเรา ก็ฝากขอบคุณทุกๆคนฝากขอบคุณเจ้าของทุนทรัพย์ ที่เห็นความสำคัญ พรุ่งนี้ก็จะได้รับมอบกัน รับมอบกันประมาณสามโมงเหมือนกันหลังจากนั้นก็เราพวกพวกเราก็จะได้ไปที่ฝายน้ำล้นกันไปรับมอบฝายเพื่อความสงบสุขของทุกคนสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะดีกว่าไม่ได้ทำทำใจให้โล่งสมองให้โปร่งอยู่หลายคนก็เหมือนกับอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกัน ฝากกันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันนะ